อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ เจ้าตัวเล็กของเรานะคะ มือใหม่ มามือใหม่เลย ก็ผู้จัดการให้กระจายตัวอยู่รอบวงเวียนนะคะ อายุก็จะอยู่ใกล้แถวนี้แล้วนะคะ นึกว่าใครน้องดาว ช้างเยอะนะคะ เปลี่ยนหมุนไปมาเปลี่ยนที่กันก็สับสน ผู้จัดการบอกว่าให้อ้อมให้รอบ วงเวียนนะคะ วายุก็จะอยู่แถวนี้นะคะ อยู่วงนอกปลอดภัยที่สุด เพราะว่าจะตัวเล็กของเรามือใหม่นะคะ นี่คุณน้าของเราก็จะนิ่งนะคะ เพราะว่าคุณน้าชินแล้วนะคะ คุณน้าวัย15 ปีของเราก็จะชินแล้วก็จะนิ่งๆนะคะ ไม่มีอะไร แต่วายุก็จะหมุนรอบทิศนะคะ ยังดีที่มีคุณน้าอยู่ใกล้ๆนะคะ น้องก็เลยจะไม่กลัวเท่าไหร่นะคะ หนูอยู่นิ่งไม่เป็นนะคะ จะไปจับเขาแล้ว กลัวจะไปทำช้า จะไปเล่น
วัดอยู่เลย
นี่นะคะ ผู้จัดการก็บอกว่าให้เดินตามกันไปจนกว่าจะถึงซุ้มประตูนะคะ
คุณปาร์คคุณปาร์คไม่ใช่ผู้จัดการ
อ๋อไม่ใช่ผู้จัดการนะคะ พี่ปาร์คนะคะ นี่มีช้างน้อยเหมือนกันนะคะ มีช้างน้อยเหมือนกัน เดี๋ยววายุก็จะเดินตามไปนะคะ แต่วายุคงจะเดินไปหลังเขา
คลาสแบมุกดานุคลาสแบมุกเตนะเป็นยังไง แต่นุกจับอะไร โอ้ยมันเอาคอให้แต่นุ่มปุโนปันมีโกนมีเสีย แต่ดวันเซ่
กดเลย
งูตรึง
โอ้โห ตายแล้ววายุตื่นแน่ๆเลยเสียงดังอย่างนี้ เสียงช้างนะคะ
แยกนี่หักได้เลย แต่นุ่นเลยตรึง
วายุเสียงมาแล้วนะคะ
เรียงกลัวเรียง
เสียงวายุนี่ไม่มีแล้วนะคะ เสียงวายุจะเป็นแบบเครื่องปั่นน้ำเลย
มันตื่นเต้นมันเห็นเพื่อนเยอะ
<laughs> พ่อบอกว่าวายุตื่นเต้นเห็นเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะแล้วเนี่ยไม่รู้เลย
<laughs> โอ้โห เห็นเขาส่งเสียงก็ส่งเสียงตามนะคะเจ้าเด็กน้อย ช้างก็เยอะมากๆเลยนะคะ
น้ำมันคลั่งเอาซ้อน ลองเลยเดี๋ยวคอก็แห้งแล้ว มาเร็วลองดังๆ เฮ้ยเฮ้ย กินยาบ่ มาเออ
นี่อยู่กับคุณน้านะคะ
ไอ้เชือกยังเน่าเลยเนี่ยมันแคละเลยนะ ยายนะเอาเองยาย ว้า เอาเองบ้านอยู่สลงโม่ เฮ้ย ไป
มีกลองกี่โมงค่ะปอ คังลือ
ของนึงจะเครื่องนึงจริงหรอไอ้ หายอมเลย
<laughs>
ไม่ต้องสงีมกันเลยเนาะ
พอพูดภาษาเขมรนะคะ ว่าอยู่นิ่งไม่เป็นเลย จะไปถูนะอย่างเดียวเลยวายก ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรนะคะวายุวิ่งไปแล้ว แม่มานี่วะแม่ไปไหน เป็นห่วงวายุมากเลยนะคะ ไม่รู้เป็นไรนะคะ เมื่อกี้น้องนัทไม่ได้ถ่ายให้แม่ๆดูนะคะ วิ่งมากเลยเมื่อกี้ วายุปลอดภัยดีนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใจเย็นๆนะวายุไม่ต้องกลัวนะ เมื่อกี้ก็ต่างคนต่างวิ่งเลยนะคะ เห็นว่า เหมือนช้างจะทำกันนะคะ
ไม่ใช่ มันเป็นอะไร
ไม่รู้อะไรนะคะ วิ่งกันทั่วเลยนะคะเมื่อกี้ วิ่งไปนู่นก็มีนะคะ
ราดูรถเราหอยดูรถเราหอย ไรราดูรถตะบัดหอย
ตอนนี้สถานการณ์ก็กลับมาปกติแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องนนัทก็ ไม่ได้ถ่ายนะคะ แม่ๆเก็บกล้องวิ่งหนีเลย แล้วก็พ่อก็จูงวายุหนีนะคะ เทวฤทธิ์ก็เดินหนีคุมหลานไว้ ต่างคนต่างหนีกันเลยนะคะเมื่อกี้ นี่นะคะ วิ่งหนีเข้าป่ากัน ทั่วทิศเลย
มันเอามาอยู่อ่ะ
<laughs>
วิ่งมันวิ่งก่อนเพื่อนเลยว่ะของเราอ่ะ พวกเขาวิ่งมันวิ่งก่อนเพื่อนเลยว่ะ
เราก็จับวายุวิ่งก่อนเลยนะคะ กลัว เพราะว่าช้างเยอะ ก็จะเปลี่ยนเป็นผูกไว้กับน้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนผูกไว้กับน้าแล้วนะคะ ผูกติดน้าไว้ นี่นะคะ ช้างก็ วิ่งกลับเลยนะคะ วิ่งกลับทั่วทิศเลย แต่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาปกติแล้วนะคะ ตอนนี้น้องนรัตก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเขาวิ่งมาจากด้านหน้า ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็สถานการณ์กลับมาปกติแล้วนะคะ เหมือนเดิมแล้ว ช้างทุกตัวก็กำลังจะกลับไปรวมกันนะคะ วายุเองก็จะไปแล้วนะคะ คุณพ่อก็จะผูกติดกับคุณน้าเอาไว้นะคะ น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ ก็เลยผูกติดไว้กับคุณน้าแล้วนะคะ
นะ เป็นยัง
ช้างก็โอ้โห
ฮะ
ไปถึงนู่นเลยนะคะ
เป็นยังโอ้ยข้าว
แม่มัน
น้องนัทก็คงจะไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆแล้วนะคะ จะถ่ายอยู่แถวๆนี้นะคะ
มาเนาะ
คุณพ่อนะคะ นั่นนะคะ วายุ
ลายกลาย
ไปนั่นแล้วนะคะ ผูกติดกับคุณน้าแล้วนะคะ
สั่งมูในวงตัวหน่อย
เพราะวายุมือใหม่ด้วย อยู่ไม่นิ่งด้วย ตื่นเต้นด้วย น้องกลัวด้วยนะคะ
จับได้
ไปข้าไปหุ่นละ3-4 ตัวเลยนะหุ่น ไปที่มาพอดีมันสร้าง ได้ลัดหนารถพอดีก็ได้จอดรถ
ผู้ชาย อวายุมันบเลยโอ้ย
นี่นะคะ วายุมัดไว้ติดมา
สั่งเคยยางอยู่
นี่นะคะวายุกับเทวฤทธิ์กำลังเดิน
สั่งเคยไปแต่ใส่ตัวเดียวมันบ่นั้น
เขาจะไปร่วมงานกันทางด้านนั้นต่อนะคะ ทำพิธีงานด้านนั้นต่อ นี่นะคะ วายุกับพลายเทวฤทธิ์ก็
ใส่
มัดคอติดกันไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้น้อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ จะได้ให้
ที่งานในเรียนนั่นน่ะ
โอ้
เออ ตัวนั้นเรียน
มันกลุ่ม
เออนั่นแหละนั่นนี่น่ะตัวน้อยน่ะ
วายุเดินไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ เพราะว่าน้องโดนัทไม่ได้ตามนะคะเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานนะคะ น้องๆจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาวายุ จะไปตามหาวายุกันนะคะ ว่าอยู่ไหน
แต่เนี่ย
ไหน
นู่น
วายุอยู่ตรงนั้นนะคะ นู่นนะคะ เจอวายุแล้ว วายุอ้อมไปไกลเลย นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ
พอแล้วพอแล้วค่ะโอเค
<laughs>